ต้องยอมรับว่าวิกฤตการเงินในครั้งนี้มันไม่เคยเยอะอย่างที่ไม่เคยมีโรงพยาบาลไหนในประเทศไทยประสบมาก่อน นะครับโรงพยาบาลโดยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้กำไรหรอก เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ย การคนที่มีอันจะกินคนที่มีเงินมีทองหน่อยเขาก็ไปใช้บริการที่ที่โรงพยาบาล ของรัฐแห่งอื่นยกตัวอย่างขอนแก่นเนี่ยคนเบิกได้คนมีเงินหน่อยก็ไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับอย่างโรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยมีกำมีกำไรนะครับมีกำไรหรือบางส่วนก็ไปใช้โรงพยาบาลเอกชนนี่โรงพยาบาลขอนแก่นเนี่ยเป็นที่รับนะหนึ่ง refer มาจากส่งต่อมาจากอำเภอต่างๆในจังหวัด แล้วนอกจากอำเภอต่างๆส่งมาจากจังหวัดข้างเคียงด้วยกรณีอาการหนักๆที่นั่นเครื่องไม้เครื่องมือไม่พอส่งมาที่นี่แล้วส่วนใหญ่เนี่ยพอส่งมาปุ๊บเนี่ยไอ้ค่ารักษากับที่เบิกได้เนี่ย ส่วนใหญ่จะเบิกได้น้อยกว่าที่หมอเขารักษาไป นะเพราะส่วนใหญ่มาก็หนักๆทั้งนั้นแหละนะครับถ้าเบาๆเขาก็ไม่ไม่ส่งมาหรอกนะเพราะหนักเนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็เป็นเป็นเงาตามตัวดังนั้นมันก็เลยเกิดแต่มันก็มีไอ้ไอ้เรื่องไม่ชอบมาพากลอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางทางกระทรวงสาธารณสุขจะต้องลงมาตรวจสอบนะครับทีนี้เราก็เลยมาคิดว่าโรงพยาบาลขอนแก่นเนี่ยเป็นเสาหลักด้านสาธารณสุข ต้นหนึ่งของจังหวัดขอนแก่น นอกจากเรามีวิไลแพทย์โรงพยาบาลศรีนครินทร์วิไลพยาบาลนะครับ อันนี้ก็เป็นเสาหลักถ้าเสาหลักต้นนี้เมียนเป็นไปเนี่ยแน่นอนเนี่ยรักษาไม่ได้เนี่ยต้องส่งต่อกระเทือนหมดนะโรงพยาบาลระบบสาธารณสุขของจังหวัด นะฮะฉะนั้นเราต้องช่วยกันรักษาตรงนี้ไว้อย่างน้อยให้เป็นที่พึ่งของคนยากคนจนนะครับที่ที่จะต้องมามารับบริการตรงนี้แล้วก็ตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นที่เห็นได้ชัดที่สุดคือ โรงพยาบาลก็บางทีก็งดจ่ายสวัสดิการต่างๆให้แก่บุคลากร บุคลากรบางทีก็เขาทนไม่ไหวเขาก็ ทยอยลาออกนะฮะอันนี้สิ่งที่เราเป็นห่วงแล้วก็ห่วงอย่างยิ่งก็คือเรื่องของการที่พอไม่มียาอุปกรณ์ที่มันจะต้องซ่อมบำรุงตามห้วงเวลาของมันเนี่ย มันจะต้องมีมีห้วงเวลาในการซ่อมบำรุงหรือการจัดหาทดแทนเนี่ยมันไม่มีเงินไปทำอย่างเงี้ยนะฮะ โรงพยาบาลรักษาไม่ได้ก็ต้องเลื่อน หรือเลื่อนไม่ได้ก็ต้องส่งต่อแล้วก็ไปเป็นภาระที่อื่น นะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ที่มันเกิดขึ้นนะครับที่พวกเราต้องช่วยกัน แล้วผมยืนยันว่าวิกฤตมันหนัก แต่กิจกรรมที่เราจัดขึ้นน่ะมันไม่พอหรอกฉะนั้นมันต้องจัด หลายๆกิจกรรมให้มันมีความต่อเนื่องเพื่อให้อย่างน้อยเป็นขวัญกำลังใจของคุณหมอของบุคลากรทางการแพทย์ นะครับที่เขาทำงานหนักนะฮะเพราะว่าคนไปหาหมอ ทุกไปทั้งนั้นแหละนะครับถ้าเราไม่ช่วยกันนะฮะสภาพแวดล้อมการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ให้มันมีสภาพที่ดีหน่อยนะครับ เขาก็จะได้มีกำลังใจในการดูแลนะฮะพี่น้องประชาชนที่เจ็บไข้ได้ป่วยแต่ถ้าเขาก็ตั้งใจอยู่แล้วนะมาเจอสภาพแวดล้อมไหนจะเครื่องไม้เครื่องมือไม่พร้อมเนี่ยผมว่า ก็เป็นการบั่นทอนขวัญกำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ที่เราถือว่าเป็น เรากว่าจะจะสร้างบุคลากรทางการแพทย์ขึ้นมาคนหนึ่งเนี่ย ลงทุนไปไม่น้อยนะฮะรัฐบาลนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายว่าถ้าคนเหล่านี้จะต้องออกจากระบบไปนะโดยสาเหตุ ความขาดแคลนตรงนี้นะฉะนั้นก็เชิญชวนพี่น้องนะฮะไม่เฉพาะขอนแก่นนะทั่วประเทศเลยนะครับท่านที่มีอันจะกินทั้งหลายนะครับถ้าวันนี้ได้ได้มาช่วยกันคนละไม้คนละมือนอกจากทำให้สังคมมันมันอยู่ได้นะครับก็ทำให้โรงพยาบาลอยู่ได้ด้วยนะผมก็มองว่ามีมีส่วนหนึ่งเสียงเข้าหูว่า พี่น้องอยู่ตามต่างอำเภอเนี่ยนะครับเขามาเดินแบบไม่ได้หรอกเขามาดูคอนเสิร์ตไม่ได้หรอกแต่เขามีมีทุนทรัพย์จำกัดห้าบาทสิบบาทเงี้ยเขาอยากบริจาคเพราะเขาถือว่า ไม่แน่ว่าครั้ง เขาก็อาจจะต้องมารับบริการในอนาคตหรือเขาอยากทำบุญเนี่ยบอกถ้าอย่างนั้นก็ออกในรูปผ้าป่านะครับเพื่อให้พี่น้องที่มีจิตศรัทธานะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับคนไทยเราผมถือว่าไอ้ไอ้เป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้มีส่วนร่วมด้วยแล้วก็จะเป็นอีกหนทางหนึ่งในการที่จะระดมทุนช่วยเหลือโรงพยาบาลของเรา แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมืออีก หนึ่งพันสี่ร้อย รายการที่รอการซ่อมแซมอยู่ที่ตอนนี้ยังมีปัญหาเรื่องเรื่องทุนทรัพย์ในการที่จะไปบริหารจัดการนะฮะอันนี้ก็พอรายได้ทั้งหมดก็จะเข้าทางโรงพยาบาลแล้วหักภาษีได้ด้วยนะครับนำเลยลดหย่อนภาษีได้นะ